สบายดีพี่น้อง สบายดีทุกคน หมากเล่นเก็บกินทุกมื้อพี่น้อง ตำหมากถั่ว ตำหมากหุ่ง แกงเขียด ใส่หมากเล่น เจ๊ดำก็เก็บไปแกงใส่เขียดละพี่น้อง พ่อไก่ทองเอานำแม่เพิ่น หดมาเฮ็ดหยังน่ะต่วน ตายในไส หลังตู้ไส มันบ่มีหยังดอกในเฮือนดินนะ เคยเอาแนวกินไว้อยู่ มีแต่ไก่ ซุเพิ่นลงหมากข้าวโพดยามแลงพี่น้อง อาโกย <coughs> ถุงยางมาไสมาปิวผ่านน่ะนี่ บ่ ถุงยางมาไส ถุงใหญ่แท้ ไฮ่นี่ยังหลายเติบอยู่พี่น้อง ไฮ่ที่เฮาเก็บตำอิดนี่ เก็บแต่ทางนั้น ยังหมากน้อยมัน ลงหมากโพดยามแลงพี่น้อง รวมจักไฮ่ละต่วน ลงข้าวโพดนี่ต่วน ฮะ ฮะ สี่แล้ว 4 ไฮ่ปลายแล้ว สบายดีพี่น้อง สบายดียามแลงๆ เด้อ ไฮ่นี่หากะลงมื้อเช้านี้บ่ไฮ่นี่นะ อย่าใส่หลายเกินละเด้อ ปลาจนท่วมขุม ลงแล้วบ่นั่นน่ะ ฮะ ลงแล้วนั่นน่ะ ลงข้าวโพดแล้ว แล้วไฮ่นั่นน่ะ บ่เกิดดอกสะขุมนั่นน่ะ สองขุมน่ะ <coughs>
อ้าว จะถือกล้องมัน
พุ้นแหละพี่น้อง เดือน 5 เดือน 5 ค่อยสิเก็บ ปลูกเดือนนี้ เดือน 5 ค่อยได้เก็บ บ่ใส่บ่เต็ม ผ้าตั้งแล้วสิได้ซื้อมาใหม่เนาะ คือว่าแล้วข้าวโพดเฮาดูดใส่โลด บ่คือบักโมในหิ้วใส่ ข้าวโพดแนวมันน่ะดูดใส่เต็มไฮ่อาทิตย์ละเทื่อ อาทิตย์กว่า
สบายดีพี่น้อง ลงข้าวโพดต่อ สู้
คันเฮาได้โซลาร์เซลล์นะ ย่านปลูกเบิดแล้งอยู่พี่น้องเอ้ย น้ำหนองก็จักสิกุ้มฮอดมื้อใดนี่นะ
ก็คุ้มเนาะ บ่คุ้มบ่สิเฮ็ดหยัง
คันบ่มีก็ห้วย ได้แล้วปล่อยลงมา <coughs> คันน้ำหนองเบิดหั่นนะ ผู้งัวสิย่างขึ้นกินน้ำแล้วลอย เบ่งอลุอล่อนอยู่
2 4 6 8 10 12 ใน
จักแลเห็นผู้น้องอยู่
คือเฮ็ดแนวนั้น บักไก่ได้เนาะ บ่ คือใส่ฮอด 12 ใน บ่หลาย
มันจะใส่นะ ใส่แล้ว ออกลาย
นี่จักคือบ่ได้สิสุก บ่สุกง่ายดอก หดน้ำตลอด
มันแก่มันสุก
หมากโมนี่ได้ ยังตั้งหลายหมากได้พี่น้องเอ้ย ยังตั้งหลายหมากได้ หมากโมนะ
ยังบ่ได้พอคุ้มอยู่ค่ะ ไก่นะ
เว้ย มาว่าแต่เฮาว่าบ่ได้พอคุ้ม
หดนะแม่ลูก หดละแม่
คุ้มเดียวน่ะ บ่พากันอยาก
ตักคุ้มเดียวนี่ไส คุ้มที่สองเลย
นะ ตักคุ้มน่ะออกนำค่ะ
เว้าความจริงแน่
เว้าความจริง
ยังหลายหมากเติบหมากโมค่ะ เด้หมากหนึ่ง หมากบักใหญ่หนึ่ง
ป้าบักไก่น่ะตักได้
น่ะนี่ น่ะหมากโมเบิดเลยพี่น้อง นี่ยังเป็น ยังหมากใหญ่เติบเนี่ยนะ
เนี่ยแล้วมาใส่เด้อ
ตัวบัดอันหิวหดอันน่ะ หิวหดหมากกะโพด อันนี้ก็คุ้มออกคุ้มบ่ ข้าวโพดนะ ป้าสู เจ็ดเบี้ยไฮ่นี่นะ เออ คุ้มนี่นะ โพดโพ เจ็ดเบี้ยก็มี เอาไปเอามา สมพอเด้อ นายข้าวโพดกูทง 300 แต่ว่าบ่ สอง ผู้ เจ็ดแปดก็มีสูเอ้ย มันบ่แม่นซะคุ้มสามเบี้ย
ถามพ่อบักแขกติ ของจุ่มใส่
อันเลี่ยนหล่อ
เผื่อมันบ่ออก
โอ้ย อย่างมาไล่ก็สี่ใน อันนี้แปดเก้าก็มี ไฮ่นี่บ่น่าพี่น้องเอ้ย ยังอ่อนแฮงไฮ่นี่ เอาว่าลงนำหลังหมู่ ตัวนี้มอยหากะหยุบเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ มอยหยุบเทื่อสองแล้วแม่นได้เก็บเนาะ ให้บ่ดอกมันต่างกันพี่น้อง ตัวนี้สีขาวกว่า ตัวนี้มันเริ่มเหลือง เห็นบ่พี่น้อง อันนี้มันยังขาวนี่ นี่ คันบีบนั่นนี่โบะๆแล้วมันเก็บได้พี่น้องเอ้ย ปุ้ย ต่วนเอ้ย มันสิสุด มันสิ เม็ดมันสิสุดฮอดปลายมันพุ้นเด้ต่วน เออ คักอีหลี แม่นเฮ้ยเอ้ย บ่งเห็ด ปุ้ย พี่น้องเอ้ย เบิ่ง เฮาอยากเบิ่งอันมอยมันพี่น้อง ที่มันหนาๆ นี่เห็นบ่นี่ เฮาบีบเบิ่งมันหนาๆ คันมันโบกๆ นี่ มันออกมอยออกมาอีกเทื่อหนึ่ง พอดีเก็บได้พี่น้อง เฮาก็ออกมาเทื่อหนึ่ง มอยยุบสองเทื่อเพิ่นว่า นี่ยังเทื่อหนึ่งอีก หมากใหญ่ดีหลอ จะเฮาสิขายผัก 20 บาทคืนของบ่าวบอย สิมีผู้ใดซื้อเฮาอยู่บ่เนาะ <laughs> ได้ผัก 10 บาทนี่ก็บุญหัวเฮาแล้ว สาธุย่อมือแหละ บ่หวังปานนั้นดอกพี่น้องเอ้ย ผัก 10 บาทนี่ก็สาธุย่อมือ ต่วน กูอยากแกะเบิ่งเด้ต่วน เออ ยังพี่น้อง ยัง เห็นบ่ นี่ นี่เด้ ยัง มันยังแน่นอยู่พี่น้องเอ้ย อีพ่ออีแม่มึงเอ้ย ต่วนเอ้ย ซ้ำมาใหญ่กะด้อกะเดี้ยแท้ ใหญ่อีหลีหลอหมากมันน่ะ พี่น้อง เบิ่งแน่ ใหญ่กว่าแขนเฮาอีก เฮาว่าแขนเฮาใหญ่แล้วได๋ สบายดีเด้อพี่น้อง หึ ใส่ เป็นละ โอ้ย มาแกะ โอ้ย มันยังอ่อน มาแกะอะไรฮะวะ อ๋อ สะมาหมากใหญ่แท้ต่วน ใหญ่แฮงอีหลีพี่น้องเอ้ย สิถ่วงจนสุดไฮ่นา บ่เคยเห็นหมากโพดใหญ่ปานนี้จักเทื่อ
มันสมบูรณ์
มันสะมาใหญ่แท้
ด้วงเห็ดมัน ดูนี่เนี่ย กูเอามาลำได้นี่
<coughs> นั่งหดตัวเกิดนำหลังตัวลำมันเด้พี่น้อง ที่มันบ่ออกนะ มันออกแต่ว่าด้วงเห็ดหั้นเด้ ด้วงเห็ด ด้วง พี่น้องเอ้ย จะแม่นใหญ่ ใหญ่อีหลี ใหญ่อะหลอ บ่เคยผิดหวังต้นใดแค่พี่น้องเอ้ย หาหน้าหานี่งามกว่าหมู่ คันแม่นได้เบิดทั้งต้นลุ่มเนาะเฮ้ย ส่ำนี่เนาะ
ต้นลุ่มเขามันยังเบิด มันก็ส่ำนี่เนาะ
เออ ด้วงเห็ดตายเบิดพี่น้องเอ้ย แต่มันยังน้อยพุ้น เฮาก็หัก หัก หักออกเบิดเนาะ
คุ้มละสาม คุ้มละสี่ บ่ด้วงเห็ดตายมันก็ลกถิ่ม ลกถิ่มเบิด
เจ้ามีโตแก่เด้อต่วน บ่ โตนี้นะ
นี่นะ แก่
แก่กะหักขึ้นไปให้อีดำเฮ็ดหวานมื้ออื่น <coughs> ข้าวโพดห่อกาบ
โอ้ย เฮ็ดในกระถางมันสิกินเบิด
โจรลักรถบ่บ่สู รถจอดอยู่เป็นเท่าใดคัน ผู้เจ้าพาลงสวน ยังแน่นอยู่โตนี้
ปลูกพร้อมกันนี่ ความมาซ้ำ อยู่ยังอยู่นี่นะ ปลูกพร้อมกันเบิด
โอ้ ถ้าเก็บพร้อมให้ ถ้าเก็บพร้อมให้นั่น เด้อ ด้าเอ้ย ด้าเอ้ยด้า บักเฒ่ามึง มาปี 2 ปีแล้วพี่น้องเอ้ย ความเฒ่า เสียงเห่านั่นคือโจรนี่ งามอีหลีหลอพี่น้อง เบิ่งแน่ จะแม่นงาม